แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้วนะคะสำหรับของขวัญปีใหม่ รับทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวัน ต่ำสุด สามร้อยสามสิบ บาทต่อวันนะคะ สรุปค่าแรงขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วไทย หลังจากมติคณะกรรมการค่าจ้างอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ จังหวัดภูเก็ต ปรับสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ บาท จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลา ค่าแรงปรับต่ำสุด สามร้อยสามสิบ บาทต่อวันนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่มีผลบังคับใช้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มติคณะกรรมการค่าจ้าง สรุปผลปรับค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ที่ภูเก็ตนะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท เรามาดูสรุปค่าแรงขั้นต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดดังนี้นะคะ หนึ่ง จังหวัดภูเก็ต อัตราค่าจ้าง สามร้อยเจ็ดสิบ บาท สอง กลุ่มจังหวัดภาคกลางและปริมณฑล รวมกรุงเทพด้วยนะคะ มี หก จังหวัด อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม บาท ซึ่งก็ได้แก่กรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร สาม จังหวัดชลบุรี และระยอง อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด บาท สี่ จังหวัดนครราชสีมา อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง บาท ห้า จังหวัดสมุทรสงคราม อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท หก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ขอนแก่น และเชียงใหม่ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท เจ็ด จังหวัดลพบุรีนะคะ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แปด จังหวัดสุพรรณบุรี นครนายก และหนองคาย อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด บาท เก้า จังหวัดกระบี่และตราด อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบ จังหวัดกาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา พังงา จันทบุรี สระแก้ว นครพนม มุกดาหาร สกลนคร บุรีรัมย์ อุบลราชธานี เชียงราย ตาก พิษณุโลก อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า บาท สิบเอ็ด จังหวัดเพชรบุรี ชุมพร สุรินทร์ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ สิบสอง จังหวัดยโสธร ลำพูน นครสวรรค์ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อย สี่สิบสาม บาท สิบสาม จังหวัดนครศรีธรรมราช บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และเพชรบูรณ์ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง บาท สิบสี่ จังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี พัทลุง ชัยภูมิ และอ่างทอง อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ สิบห้า จังหวัดระนอง สตูล เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี มหาสารคาม ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี และราชบุรี อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาท สิบหก จังหวัดตรัง น่าน พะเยา แพร่ อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด บาท และท้ายสุด สิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา อัตราค่าจ้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท นี่คือสรุปค่าแรงขั้นต่ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วประเทศนะคะ ปรับสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท ของขวัญปีใหม่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยนะคะ มีผล หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด